สวัสดีครับ ผมเกียรติกร woodwork diy งานไม้ง่ายๆ คุณก็ทำได้ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาทำดัดแปลงฝาสำหรับใส่กับถังทินเนอร์นะครับ ตัวนี้นะครับ เพื่อที่เวลาเราจะได้เทนะครับ เททินเนอร์เนี่ยมันจะได้เทง่ายๆโดยฝาตัวนี้ เราจะมาดัดแปลงใส่กับอันนี้นะครับ ทำให้หมุนไป ปึ๊บ แบบนี้นะครับเราก็จะได้เททินเนอร์ได้แบบง่ายๆนะครับ ไม่หกไม่กระเฉาะนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมีขั้นตอนและวิธีการทำยังไง ไปชมกันเลยครับ อุปกรณ์ที่เราจะต้องมีนะครับ ก็จะเป็นขวดเป๊ปซี่พลาสติกนะครับ แบบนี้เราก็จะตัด ตรงส่วนหัวตรงนี้นะครับ มันออกไป แล้วเราก็จะนำฝาตัวนี้นะครับ มาใส่เข้าไปข้างในนะครับ เพราะว่าการเททินเนอร์แต่ละครั้งนะครับ มันจะเกิดการกระเฉาะออกหรือเราก็จะทำการเจาะตัวนี้ก่อนนะครับ โดยใช้ดอกเจาะใบพายนะครับ เจาะเข้าไปที่ฝาก่อน ก็เนื่องจากเมื่อกี้ขวดเป๊ปซี่2อันนะครับ ผมตัดโดยที่ไม่วัดมันไม่พอดีนะครับ ก็เลยเปลี่ยน มาใช้ขวดโค้กที่เหลือแทนนะครับ แล้วก็ลนไฟมันเลยครับ กะตัดให้มันได้พอดีนะครับ ไม่งั้นมันจะเป็นแบบที่ผมทำเนี่ยครับ มันก็จะไม่พอดี เราก็ต้องเปลี่ยนขวดใหม่ ลนไฟไปเรื่อยๆนะครับ ให้มันบีบ รัดเข้ากับฝาเลยนะครับ พอลนเรื่อยๆพลาสติกมันก็จะบีบเข้าไปเรื่อยๆ ถ้าพวกส่วนเกินตรงขอบๆตรงนี้นะครับ เราก็ใช้คัตเตอร์นะครับกรีด มันออกนะครับ แต่จริงๆแล้วนะครับวิธีเททินเนอร์มันก็จะมีขั้นตอนวิธีการเทของมันอยู่แล้วนะครับ โดยที่ไม่ยากเลย ทินเนอร์ปี๊บ เต็มๆแบบนี้ใช่ไหมครับ ก่อนที่เราจะนอนลงนะครับเราก็ให้ฝั่งฝาตรงนี้นะครับอยู่ด้านบนนะครับ แบบนี้ เราก็ทำการนอนนะครับ เพราะว่าตัว น้ำข้างในทินเนอร์นะครับมันก็จะไม่เต็มปี๊บนะครับมันจะมีอยู่แค่3/4ของปี๊บนะครับเพื่อที่เวลาเราเท ทินเนอร์นะครับเราก็จะเทง่ายๆโดยที่มันไม่หกกระเฉาะนะครับเป็นแบบวิธีดั้งเดิมอยู่แล้วนำปี๊บนอนลงแบบนี้แล้วก็เปิดฝา แล้วเราก็ยกตูดตรงนี้นะครับมันขึ้น นี่นะครับมันก็จะเป็นประมาณแบบนี้นะครับ เพื่อนๆเห็นภาพชัดไหมครับ แบบนี้มันก็จะไม่หกกระเฉาะนี่ครับเป็นขั้นตอนแบบดั้งเดิม แต่สมมุติตัวฝาที่เราดัดแปลงเมื่อกี้เราก็จะนำมาใส่ โดยปกติทั่วไปนะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้เหมือนผมนะครับตอนแรก เจาะแค่ฝาตัวนี้นะครับเจาะรูมันในเวลาผมเทนะครับ ผมก็จะยกแบบเนี้ย เทไปซึ่งมันก็จะหกกระเฉาะออกมานะครับแล้วมันก็จะล้นออก มันก็จะกระเฉาะออกมาข้างๆไหลเป็นทางยาวไปข้างใต้นะครับ มันจะทำให้เปลืองทินเนอร์มากๆนะครับแล้วก็เสียทิ้งไปแบบเปล่าประโยชน์ ก็เลยได้ มาดัดแปลงทำฝาตัวนี้นะครับ ตอนนี้มันกาวมันยังไม่แห้งนะครับ เพราะว่าผมทากาวเอาไว้ เวลาใช้เราก็ถอดฝาตัวนี้มันออกเลยแล้วก็นำ เจ้าฝาที่เราดัดแปลงเมื่อต้นคลิปนะครับมาหมุนใส่ นี่นะครับก็ นำมาหมุนใส่ให้แน่นนะครับพอหมุนใส่ให้แน่นปุ๊บ เราก็จะสามารถเปิดฝาตรงฝาโค้กฝาเป๊ปซี่หรือฝาขวดพลาสติกที่เราได้ทำนะครับก็จะเทง่ายนะครับ แบบนี้แล้วเราก็เททินเนอร์ลงไปเลยได้ปกติมันจะไม่กระเฉาะนะครับมันก็จะเป็นประมาณแบบนี้ ก็ถือว่าง่ายเลยครับ โอเคครับเป็นทริคเล็กๆน้อยๆ โอเคครับก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆฝากเพื่อนๆนะครับสำหรับการทำตัวหัวสำหรับใส่ฝาของทินเนอร์นะครับเพราะว่ามันจะทำให้เราทำงานง่ายขึ้นเวลาเราเทมันก็จะไม่กระเฉาะออกนะครับก็ถือว่าดีสำหรับการใช้งานเลยนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่กำลัง มีปัญหาเกี่ยวกับการเททินเนอร์ผสมสีนะครับ เพื่อที่จะทำงานได้ง่ายขึ้น ครั้งหน้าผมจะมา DIY หรือแนะนำงานอะไร ฝากเพื่อนๆติดตามชมกันได้นะครับ เพื่อนๆคนไหนชอบหรือถูกใจ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ